ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ มาแล้วกับกิจกรรมที่เราจับจ่ายใช้สอยกันจุกๆอีกแล้วนะคะ ของที่มาใหม่จะมีเป็นวงแหวนตัวนี้ แล้วก็มีขาดั้งเดิมนะคะ ของพี่ต้าหลิวที่มาใหม่เป็นส่วนขา ตัวขาของพี่หลิวดีไหม ก็เท่าที่อ่านดูคือเกี่ยวกับเจิดจรัสนะคะ damage ท้ายสุดจะเพิ่มขึ้น ฝ่ายเดียวกันที่มีว่องไวหรือว่าอาวุธลับเนี่ยเพิ่ม 100% สีดาวเหลืองคือตนเองใช้ขอบเขตหรือว่าเกราะป้องกันแต่ละชนิดนะคะ ก็คือบอกเลยว่าตอนนี้มีอาอินก็คือเปิดกันจุกใจไปหมด Max HP ของต้าหลิวจะเพิ่มขึ้น ถาวร ทับซ้อนสูงสุดได้ 6 ชั้น ก็คือดีมากๆนะ damage ก็น่าจะจุกๆเลยแหละ 6 ดาวเหลืองนะคะ ก็คือพันธมิตรเสียชีวิต นั่นแปลว่าถ้าตีกระดูกเราไม่ตายอยู่แล้วอะแปลว่ามันคือ PVP ค่ะ ก็แสดงว่า 6 ดาวเหลืองไปกับ PVP เนาะ ต้าหลิวได้รับ 50% ของ Max HP ที่เพื่อนตายไป แล้วก็ใช้ skill แหวน 4 หรือว่าแหวน 8 ฟรีทันที สูงสุด 1 ครั้งต่อ 1 turn ด้วยนะ ถือว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็ไอตัวนี้เป็นอุปกรณ์วิญญาณต่อสู้อะหลินก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปใส่ตรงไหนนะคะ แต่เท่าที่อ่านแล้วอะดีมากๆ เป็นเกี่ยวกับสายควบคุมนะ ฝ่ายเราถ้าหากว่ามีการควบคุมหรือว่าลดพลังวิญญาณ 1 ครั้ง จะสร้าง damage เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 3,600% ของพลัง ATK แก่ศัตรูทั้งหมดนะคะ แล้วก็ศัตรูทั้งหมดเนี่ยได้รับ damage ท้ายสุดเพิ่มขึ้นอีก 150% ทับซ้อนได้ 2 ชั้นต่อการต่อสู้ 1 ครั้ง คือน่าจะแปะถาวรเลยอะคือ damage น่าจะเพิ่มเยอะแบบโคตรๆเยอะมากๆอะ ส่วนอีกอันนึงเป็นแข่งขันทุกๆ 3 turn นะคะ วิญญาจารย์สายควบคุมจะอัญเชิญ ม่านแสงจันทราเงินนะ สร้างความเสียหายปลิดพลังชีวิต 100% แก่ศัตรูทั้งหมด แสดงผลสูงสุด 5 ครั้งต่อการต่อสู้ โหสุดยอด บอกเลยอันนี้น่าสนใจมากๆ แต่ก็แพงมากๆเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในนี้เนี่ยจะมีการันตีทั้งหมด 2 อย่างในการเอา way แรกก่อนละกันว่า way ที่ 2 ต้องมีให้ทุกคนอะคิดคำนวณกันดีๆนะว่าจะซื้อแพ็คไหนหรือว่าเตรียมตัวการันตียังไงบ้างนะ กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ อันดับ 1 ก็จะมีอยู่ 2 อันด้วยกัน มีขาของพี่หลิวกับเป็นแหวนอยู่ที่ว่าจะออกอะไร ถ้าออกหลิวตั้งแต่แรกก็โอเค เพราะว่าระหว่างทางเราจะได้ตัวนี้ด้วยนะคะวงแหวนมีข้างล่างเราเปิดถึงอยู่แล้วนะ มันต้องเปิดประมาณ 207 ครั้ง 207 ครั้งก็คือได้แน่นอนอะวงเนี้ย 2 วง แต่เป็นแบบเลือกออฟไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเปิดถึง 270 เนี่ยสามารถเลือกออฟได้ ซึ่งราคาเบื้องต้นที่เปิด 207 ครั้งอะถือว่าราคาน่ารักมากๆเลยนะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ มี quest รายวัน quest รายวันลง active ให้มันครบทั้งหมดเนาะ ลงครบทั้งหมดถึง 160 ครั้งเนี่ย เราจะได้ตั๋วนี้มาวันละ 9 ใบ กิจมีทั้งหมด 3 วันก็จะได้ฟรีๆเลยเนี่ยคือ 27 ใบ เสร็จปุ๊บในร้านค้าค่ะ ร้านค้าจะสามารถเอาใบม่วงเนี่ยแลกได้ทั้งหมด 20 ใบ ถ้าเกิดว่าเราได้ฟรีๆแล้วอ่ะ 27 ใบกับ 20 ใบเป็น 47 ใบเนาะ เสร็จปุ๊บแพ็คที่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ ก็จะเป็น 19 บาททั้ง 2 แพ็คเนี้ยซื้อเหมาทั้ง 3 วันเลย ส่วน 69 เนี่ยซื้อแค่ 2 วันเท่านั้น ทั้งหมดตรงนี้ 3 แพ็คที่พูดไปนะ ก็จะราคาอยู่ที่ 252 บาท แล้วก็ที่เหลือมาเป็นแพ็คเพชรค่ะ แพ็คเพชรนี้เหมาเลย 90 ใบ ราคาจะอยู่ที่ 3,600 เพชร รวม total แล้วเนี่ยคือมันจะได้มาทั้งหมด 212 ใบ ราคาอยู่ที่ 252 บาท กับเพชรอีก 3,600 เพชร ใครที่ไม่มีเพชรแบบไม่มีเพชรเลยแบบหลินนะคะ ก็มาร้านเติมเงินเนี่ยแหละ แล้วก็ไปซื้อแพ็ค 729 บาท ก็จะได้มา 4,000 เพชรตรงนี้นะคะ ถ้าใครยังมีโบนัสเติมครั้งแรกตรงนี้อยู่ หรือ จะมาเติมบัตรโบนัสเพชรตรงนี้ต่ออายุเพิ่มก็ได้ ก็จะเป็น 300 กับ 680 นะคะ เติมไปเรื่อยๆ มันเติมต่ออายุได้ถึง 180 วันน่ะ ก็เติมไป อาจจะได้ด้วยเหมือนกัน จริงๆ อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าถ้าเราต้องเติมตัวโบนัสนี้อยู่แล้วอะ ซึ่งนั่นแปลว่าต้นทุนคำว่า 252 บาท แต่ละคนจะไม่เท่ากันแล้ว เพราะถ้าใครไม่มีเพชรเลยก็ต้องมาจ่ายค่าเพชรเพิ่มนะคะ ทุกคนมันก็จะเพิ่มไปอีก แต่หลินคิดแล้วแหละว่าอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาท งบแล้วอะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถ้าเราไม่ซื้อ 729 ตัวนี้ก็ ไปซื้อแบบโบนัสเพชร ก็งบพอๆกัน ประมาณ 1,000 เพื่อได้ อะไรนะเมื่อกี้ อ๋อ กระดูกขา ได้กระดูกขาพี่หลิว หรืออาจจะได้วงแหวนนะ เราต้องหรือไปด้วย อ่ะ คราวนี้กรณีคนที่จะเปิดถึง 531 เพื่อให้ได้อุปกรณ์วิญญาณตัวนี้ บอกเลยว่าหลินคิดวิธีที่ดีที่สุดให้แล้ว คิดว่าเวนี้คือดีที่สุดแล้วจริงๆ หวังว่าใครที่ดูคลิปนี้จะพอช่วยทันนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เหมาไปซะหมดนะ อ่ะ เวที่คิดนะ คือเราได้รายวันฟรีมา 27 ใบ แลกตั๋วม่วงได้ 20 ใบ แพ็ค 19 บาท ได้มา 18 ใบ แพ็ค 19 ที่ 2 จะได้มา 27 ใบ แพ็ค 69 ซื้อ 3 แพ็คเลยนะ 3 วันจะได้มา 45 ใบ 179 ได้มา 24 ใบ แพ็ค 429 บาท ไม่ต้องซื้อเลยสักแพ็คนะ 579 ให้ซื้อ 2 แพ็คเหมือนกันค่ะ 80 ใบ แล้วก็ 1120 2 แพ็คจะได้มา 120 ใบ 2,300 ซื้อ 1 แพ็ค ซื้อแพ็คเดียวค่ะ คือ 90 ใบ แล้วก็แพ็คเพชรตรงนี้ 3,600 เพชรเหมือนเดิม พร้อมกับด้านหน้าที่บอกคือได้สเต็ปฟรีข้างล่าง 15 ใบ รวมแล้วทั้งหมดเลย มันจะได้ตั๋วมาอยู่ทั้งหมด 558 ใบ ราคาอยู่ที่ 6,198 บาท ตีง่ายก็ 6,000 ถ้วน หลินคิดว่าน่าจะประมาณ 6,000 ถ้วน ถ้ามีส่วนลดต่างๆนู่นนี่นั่นเนาะ อ่ะ คราวนี้ใครที่บังเอิญนะคะ ขอบอกเลยว่าใครที่บังเอิญซื้อแพ็ค 429 บาทไปแล้ว ราคามันจะกระโดดแบบนี้ค่ะ คือบางคนน่ะอาจจะซื้อแพ็คต่ำๆไว้ก่อนเนาะ พวกแบบ 179 429 579 เนี่ยซื้อไว้ก่อน แล้วพวก 1,000 กับ 2,300 อาจจะยังไม่ได้ซื้อ แต่ซื้อ 429 ไปแล้ว หลินจะบอกว่า สุดท้ายแล้วอะเอาแค่ 2 แถวบน ถ้าทุกคนเหมานะ เหมา 2 แถวบนน่ะ งบประมาณราคามันอยู่ที่ 4,756 บาท แล้วจะได้ใบรวมมาทั้งหมดทั้งใบแรก แล้วก็ใบฟรี แล้วก็ใบตามกล่องนี้ทั้งหมดอะมันจะได้ใบมาอยู่ที่ 538 ใบ ซึ่งตอนเราไปเปิดอะ 531 มันคือการันตี แต่ถ้าซวยโคตรๆแล้วมันไม่ออกภายใน 531 อะ มันต้องบวกอีก 9 ช่อง มันต้องบวกล้างกระดานอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเท่ากับว่าเราต้องหาใบมาทั้งหมด 540 ใบ แต่อย่างที่หลินบอก เหมา 2 แถวบน มันได้แค่ 538 ใบ มันขาด 2 ใบ นั่นแปลว่าเราอะ ต้องมาซื้ออันนี้ 90 ใบ ก็คือ 2,300 4,700 บวกกับ 2,300 มันกระโดดเป็น 7,000 บาทเลยนะเว้ย กระโดดแบบ 7,000 นิดๆอะ 7,000 นิดๆที่บวกกับ 3,600 เพชรตรงนี้ด้วย นั่นแหละ หลิงก็เลยมองว่าหลิงคำนวณให้แล้วอะว่า 429 อะไม่ต้องซื้อ ให้ยอมมาซื้อ 2,300 อะแพ็คหนึ่งไปเลย แล้ว เอา 429 หักออกไป มันจะได้จ่ายเงินจริงๆอะเพียงแค่ 6,000 ถ้วน 6,000 ถ้วน แล้วก็ได้ตั๋วเยอะขึ้นด้วย นั่นคือจะได้ใบมาทั้งหมด 556 ใบอะ ซึ่ง 556 ใบมันครอบคลุมไอตัวการันตีเกินตรงนี้อยู่แล้วอะแล้วก็งบประมาณถูกลง ฉะนั้นหวังว่า จะช่วยทุกคนได้ จะบอกทุกคนทันนะคะ หรือใครที่ลองคำนวณด้วยตัวเองดูแล้ว แล้วแบบคิดเหมือนกันกับเราก็ น่าจะพอดักทางให้ตัวเองได้บ้างเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละค่ะ สำหรับตัวหลินเอง หลินก็ซื้อ 19 19 69 ประมาณนี้แหละ แล้วก็แลกตั๋วเอา 20 ใบตรงนี้ แล้วก็รายวันที่ทำเท่านั้น คล้ายๆเหมือนเดิมเลย หลินคงจะซื้อเป็นแพ็คเหรียญเทพสมุทรไว้ 179 บาท รู้สึกว่าซื้อตอนนี้น่าจะได้ quest กระต่ายน้องอีกหน่อย วันนี้นะน้องกระต่ายก็อย่าลืมนะคะ วันสุดท้ายคิดว่าอาจจะเป็นวันสุดท้ายแนะนำว่าให้เคลียร์ให้หมดเลย เพราะว่าถ้าเหลือ 1 วันหรือ 2 วันสุดท้ายอ่ะ มันอาจจะไม่ให้ลงกิจกรรมแล้วอาจจะเหลือแค่ให้แลกของในร้านค้าเท่านั้น ก็ระวังระวังกันหน่อยวันนี้แนะนำว่าเคลียร์อะไรได้เคลียร์แลกอะไรได้แลกนะคะ เผื่อๆไว้ก่อนเพราะเกมเรามันชอบแบบ ไม่ให้ฟาร์มแล้วอ่ะ นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะโชคดีออกในสิ่งที่อยากได้แล้วกัน คำนวณกันดีๆนะ งบประมาณเท่าไหร่สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีกันล่วงหน้าจ้า